สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกอังกาบกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกอังกาบของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักแล้วก็เป็นกลีบบานๆแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังของเขาค่ะ เราก็สามารถใส่เหรียญตอนหลังได้ใส่ไปตามช่องแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถทำเป็นตัวเปล่าเอาไว้ได้เลย แล้วก็ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้ก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญนะคะ ตา ที ดับเบิลยู เป็นสีม่วงกากเพชรค่ะ ด้านนี้เป็นกากเพชรนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเหนียวเหนียวนิดนึง เราจะตัดออกมาสามเส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เตรียมกรรไกรและเหรียญเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสามเส้นค่ะมาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านเลยนะคะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วก็รวบริบบิ้นแบบนี้ค่ะ เราจะเอาด้านที่เหนียวๆตรงนี้นะคะ หันมาด้านนี้แล้วก็นำปลายอีกด้านหนึ่งทบปลายอีกด้านหนึ่งค่ะ ให้ปลายอีกด้านหนึ่งมีความยาวกว่ากันนะคะ สามเซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ จัดให้ดีๆ นี่นะคะเขาจะยาวกว่ากัน สามเซนติเมตร หรือ หนึ่ง นิ้ว จากนั้นนะคะ ตรงกลางค่ะ ตรงนี้เราก็พับนะคะ ให้เป็นรอยเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว จากนั้นนะคะ ก็หันด้านยาวมาไว้ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำฐานสามกัน หยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้ด้านยาวอยู่ด้านหน้า ใช้เส้นที่สองค่ะ คล้องไปที่เส้นแรกซ้ายมือ แล้วเส้นที่สามนี้เดี๋ยวเราจะนำมาลอดทางซ้ายมือของเส้นแรกหรือเส้นที่หนึ่งนะคะ ลอดมาแล้ว จากนั้นก็กางริบบิ้นออกอย่างนี้ค่ะ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สองให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สาม จากนั้นเราก็ดันเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ เขาจะนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะคะพยายามดึงให้นูนขึ้นค่ะ จะได้ฐานสามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำฐานหกกันค่ะ ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ จากนั้นก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ แล้ววางพาดเฉียงไปทางขวามือบนแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะอยู่ระหว่างสองเส้นนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขยับไปอีก ใช้คู่ที่สองเนี่ยนะคะ ขยับไปนิดนึง จะมีคู่ที่สองเราหยิบมาหนึ่งเส้น วางพาดเฉียงไปทางขวามือบนเหมือนเดิมเลย จะอยู่ระหว่างสองเส้นข้างบนนะคะ ขยับไปทางขวาอีกค่ะ จะเหลืออีกหนึ่งคู่ เราจะหยิบมาหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ ลอดช่องซึ่งเป็นเส้นที่หนึ่งที่เราวางไว้ นี่นะคะ พอดึงไปเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ฐานหกเรียบร้อย ทีนี้ดึงกระชับสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ หันริบบิ้นไป อีกด้านหนึ่ง นี่ค่ะ พอมาด้านนี้นะคะ ให้สังเกตดูว่าริบบิ้นนะคะ เขาจะเป็นหลุมลงไปอย่างนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ ถือไว้เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเส้นทางขวามือนะคะ หยิบขึ้นมาเป็นเส้นที่สองค่ะ ต่อไปนะคะ หยิบเส้นถัดไปเป็นเส้นที่สาม เราจะวางทับกันไปแบบนี้นะคะ เราก็มีข้างบนอยู่สามเส้น ข้างล่างสามเส้นนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นในสุดนะคะ เป็นเส้นที่หนึ่งวางลงมาข้างล่าง แล้วหยิบริบบิ้นที่อยู่ข้างล่าง หรือที่ฐานนะคะ ขึ้นไปวางไว้แทนที่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ปล่อยเส้นในสุด แล้วก็หยิบข้างล่างขึ้นไปวางไว้แทนที่ ทีนี้นี่คือคือเส้นที่สามปล่อยลงไป และข้างล่างนะคะ ก็หมดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีเส้นข้างล่างแล้ว นะคะ แต่เดี๋ยวเราก็จะปล่อยริบบิ้นที่อยู่ด้านในสุด นี่นะคะ ปล่อยลงไปให้ถือไว้แค่สองเส้นพอ จากนั้นหันมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เขาจะมีช่องช่องนะคะ ช่องที่หนึ่งเขาจะหลบซ่อนเข้าไปอยู่ข้างในเราก็ดึงเขาออกมา เราจะใช้สองช่องนะคะ นี่คือช่องที่สอง แล้วจะใช้ริบบิ้นที่เราถืออยู่นี้สองเส้น เอาเส้นในสุดค่ะ เป็นเส้นที่หนึ่ง ลอดไปที่ช่องที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สองก็เข้าช่องที่หนึ่ง แล้วไปโผล่ในช่องที่สองค่ะ ทีนี้ก็ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ เส้นไหนที่พลิกนะคะ ก็พลิกให้ถูกทางค่ะ ก็จะเป็นรูปทรงดาวหน่อยๆนะคะ พอดึงกระชับสวยงามเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพลิกริบบิ้นนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ จะเป็นฝั่งนี้ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการข้ามริบบิ้นโดยหยิบริบบิ้นเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นที่หนึ่ง นับ หนึ่ง สอง ทางซ้ายมือ แล้วข้ามเก็บปลายไว้ด้านหลังค่ะ เราจะทำไปทางซ้ายมือนะคะ รอบไปทางนี้ หยิบมาแล้วข้ามสองเก็บ ริบบิ้น อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนนะคะ สองเส้น นี่ค่ะ เขาก็เหลือสองเส้นเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาใส่ช่องนี้นะคะ เป็นช่องถัดไปจากที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายเมื่อกี้นี้ จะใช้เส้นนี้เป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ โค้งปลายมาแล้วเสียบเข้ากับ ช่องที่หนึ่งนี้เลย ต่อไปนะคะ เส้นที่สองค่ะ คือเส้นถัดไป เสียบเข้ากับช่องที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ และปลายไปโผล่ที่ ช่องที่สองค่ะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึง ให้ดูนะคะว่าริบบิ้นไม่ไปซ้อนกันนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญตอนนี้ก็ใส่ได้เลยค่ะ ใส่ไปตามช่องแบบนี้ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นกัน โดยจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วสอดเข้าไปตามแนวของเขาแล้วออกในช่องที่สองค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งหกเส้นค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งหกเส้นแล้วนะคะ ก็มาดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ พอกระชับสวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพลิกริบบิ้นไป อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อเริ่มต้นในการทำกลีบดอกไม้กัน นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนนะคะ คือเส้นนี้จะพับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยเลย นี่นะคะ จากนั้นก็โค้งปลายของริบบิ้นไปด้านหลังอีกรอบนะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องของเขาเลย หรือแนวของเขาค่ะ แล้วบังคับให้ออกมาใน ช่องของเขาคือหนึ่งช่องนะคะ ทีนี้ดึงก็จะเป็นทรงลักษณะแบบนี้ เหมือนสามเหลี่ยมเลยค่ะ และปลายของริบบิ้นก็จะไปโผล่ด้านบนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านล่างนะคะ บีบแล้วก็โค้งปลาย เสียบช่องบังคับให้ออกมาหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ดึง ปลายของเขาก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำแบบนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้งหกด้านค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งหกด้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาจัดและดึงให้กระชับให้สวยงามค่ะ ตัวริบบิ้นของเขาก็จะขึ้นมาอยู่ด้านหน้า คือด้านบนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ มาเก็บริบบิ้นนะคะ ไปทางซ้ายมือโดยหยิบริบบิ้นขึ้นมาเส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ และเส้นด้านหน้าเส้นที่สองเอาไปทับเส้นที่หนึ่งค่ะ ทำเหมือนดอกกุหลาบเลย นะคะ สาม เอาไปทับสอง สี่ แล้วก็เส้นที่ห้านะคะ จะจับอยู่แบบนี้ และเดี๋ยวเราจะ นำเอากลีบดอก กลีบแรกนะคะ ใส่ตามช่อง เดี๋ยวเรานับช่องให้ดู นี่ช่องที่หนึ่งนะคะ นะคะ ช่องที่สอง ช่องที่สาม เดี๋ยวเราจะ ใส่ในช่องที่สามคือช่องนี้ ใช้ริบบิ้นนะคะ พับโค้งมาด้านหน้าแล้วเสียบเข้ากับช่องที่สามที่เรานับเมื่อกี้ นะคะ และออกในหนึ่งช่องหรือลอดหนึ่งช่องนะคะ เมื่อกี้เร็วไปเอาอีกทีนะคะ เส้นที่สองโค้งริบบิ้นมาด้านหน้าค่ะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องถัดไป ปลายก็ไปโผล่ใน ช่องเดียวของเขาก็คือ ช่องที่หนึ่ง หรือลอดหนึ่งช่องอะค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สามค่ะ ดึงมาโค้งปลายมาด้านหน้าแล้วเสียบเข้าไปในช่องถัดไปนะคะ และให้ลอดออกมาหนึ่งช่อง ต่อไปค่ะ เส้นที่สี่ โค้งมาด้านหน้า แล้วก็เสียบในช่องข้างหน้าถัดไปนะคะ อาจจะตะแคงไปหน่อยนะคะ นี่คือเส้นที่ห้าแล้วค่ะ โค้งมาด้านหน้า แล้วก็ขยับกลีบที่หนึ่งออกหน่อยนึงนะคะ ก็จะเห็นช่องนะคะ ก็เสียบลอดมาหนึ่งช่อง ต่อไปค่ะ เส้นที่หก ก็ขยับกลีบด้านหน้านะคะ ก็จะเห็นช่องค่ะ นี่นะคะ ช่องเขาเขาก็จะซ้อนๆกันนะคะ กลีบ จะเป็นทรงแบบนี้ ตรงกลางก็จะมีรูนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็มาค่อยๆดึงให้กลีบของเขาเท่าๆกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ ดอกบานใหญ่ก็ดึงมานิดนึง ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ดอกเล็กหรือบานเล็กลงมาก็ดึงลงมาเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะทำแบบบานใหญ่นิดนึง ก็จะได้แบบนี้แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บด้านหลังกันค่ะ สวยเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เก็บไปตามแนวธรรมดาเลย แล้วก็ออกในช่องที่สองค่ะ คือลอดสองช่องนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งหกเส้นค่ะจากนั้นนะคะก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมดด้านหลังของเรานี้นะคะ สามารถใส่เหรียญได้ค่ะ ใส่ไปตามช่องนะคะ และบิดเหรียญลงไป สามารถทำตัวเปล่าเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็ดอกอังกาบของเรานะคะ ก็สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ทำไม่ยากเลย แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน และก็ใช้ริบบิ้นแค่สามเส้น ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ